สวัสดีครับวันนี้ครับผมอยู่ที่มหาลัยสรา,ารคามครับอยู่ที่โรงเรือนอ e ีเวบไก่งวงนะครับก็มีความพยายามนะที่จะใช้ลมอ e ีเวบนะลมที่พ่นออกมาจากโรงเรือนนะครับมาใช้ประโยชน์นะครับผมก็พยายามหลายครั้งแล้วนะทั้งดันออนกริดนะซึ่งก็ยังยังไม่ไม่ไม่เวิร์กเท่า grid, นะไหร่นะครับแต่ว่าถ้าออฟกริดน่ะได้แน่ครับ บอกว่าอยากจะเอานำลมนำลมที่พ่นออกมาจากโรงเรือนอ e ีเวนะ็บเนี่ยมาใช้ประโยชน์นะาจากโรงเรือนไก่งวงเนี่ยโดยมีโจทย์อยู่แค่แสงสว่างสักห้าหหลอดนะแล้วก็ตู้ฟักไข่ครับเ,เดี๋ยวผมจะให้ดูนะข้างในนะนี่ผมทําเสร็จแล้วนะครับกับชาลีนะเดี๋ยวจะให้ดูข้างในครับเป็นโรงเรือนไก่งวงนะครับอันนี้ฮะเป็นโรงเรือนไก่งวงเดี๋ยวจะให้ดูข้างในคร ก็มีระบบ e นะอีเว็บนะระบบหล่อเย็นอันนี้เย็นมากนะนี่ฮะไก่งวงนี่ฮะเป็นไม่แน่ใจจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ไก่งวงหรือเปล่าคงจะเป็นเช่นนั้นนะอาจารย์ไม่ว่าง้วยวันนี้เพราะว่าจะต้องใช้ตู้ฟักไข่ครับทีนี้อาจารย์อยากได้ว่าไฟไฟที่สามารถกังหันลมนะคือผมจะเอากังหันมาติดมาอางังอัางตรงพัดลมอ e ีเว็บตรงนู้นนะครับ แล้วก็มาใช้กับหลอดไฟนะให้มาแทนหลอดแสงสว่างตรงนี้แสงสว่างจากไฟไฟไฟบ้านนะสองร้อยยี่สิบวลนอย่นะอันนี้ผมก็ติดแล้วฮะแต่ยังไม่ได้เปิดครับห้าหลอดนะฮะห้าหลอดน่าจะสว่างเพียงพอนี่ฮะเป็นไก่งวงครับไก่งวงครับน่าจะมีอยู่กี่ตัวเนี่ยสี่สิบห้าสิบตัวป่ะครับครับนี่ฮะอ่า นี่ฮะอันนี้ไม่แน่ใจจะจับไปทำอะไรหรือเปล่าอ่านี่ก็อีกคอบหนึ่งนะเสียงไ่ง่วงเสียงไ่ง่วงครับนี่ฮะนี่ฮเนี่ยนี่แหละครับมีช่องอพัดลมอีเว็สองช่องนะ,ะที่อาจารย์อาจารย์หนึ่งนะอาจารย์คณบดีให้ผมมาทำกังหนะะาางันลมนะฮะมาอังแพบบัดลมอีเว็ เห็นกงหันผมไหมอ่าบนะอยู่ข้างนอกนะครับนี้ก็จะให้ดูระบบข้างนอกกันนะเออมีอิ inverter, นเวอร์เตอร์มีแบตเตอรี่ฮะเป็นระบบ24โวลต์นะ24โวลต์นะเดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเออจะกลับมาถ่ายหลอดไฟทีว่าจะติดว่าสว่างขนาดไหน,นครับเอเดี๋ยวไปข้างนอกแป๊บนึ้งฮะเป็นโรงเรือนไก่งวงครับ เห็นคนแปลกนะครับเอ่ออ่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูระบบข้างนอกกันครับนี่ครับข้างนอกโรงเรียนอีเว็บนะฮะนี่ชาลีกำลังควบคุมอยู่ครับกำลังทดสอบอยู่นี่ฮะเป็นกังหันลมนะจากมอเตอร์เครื่องซักผ้าครับตัวชิบ้าครับพลั้งร้อยสิบโวลต์นะครับผ่าสองครับผ่าสองนะครับเพื่อจะให้วนเพื่อที่จะชาร์จกับแบตเตอรี่นี่ได้ ในระบบ24โวลต์นะเดี๋ยวให้ดูมีสองตัวมีสองตัวนะครับความเร็วความเร็วลมที่ออกมาจากอีแวบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เออลมเรือนไก่ที่ผมไปดูแรงกว่านี้นะอ่าก็จะหมุนประมาณนี้ได้วลต์ดีซีประมาณเท่าไหร่เฉลี่ยสามสิบถูกไหมประมาณ3าสิโวลต์นะอ่าโวลต์ลอยนะสาสิบโวลต์โดยประมาณผ่าสองนะครับ30สิโวลต์ ทีนี้ก็เข้านี่ฮะเข้าแบตเตอรี่อ่เก็บนะเก็บไฟลงในแบตเตอรี่ฮะในระบบ24โวลต์นะสองชุดเสร็จแล้วก็ขนานกันปะขนานกันเข้า,ขาเข้า,เขาอินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์เนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์เท่าไหร่กี่วัตต์5พันวัตต์เขาเขียนว่า5พันวัตต์พพนะครับอ่าฮะทีนี้ก็เดี๋ยว ให้อาจารย์ใช้ตู้ฟักไข่อยู่ไหนตรงนี้ใช่ไหมใช่เอาสมมุติว่าเอาอันนี้ออกมับเอาโอเคโอเคสว่เออเอาอันนี้สมมติว่าสว่างเป็นตู้ฟักไข่แล้วกันเอา้อยวัตต์เองนะเออเท่าไหร่นะสามร้อยวัตต์เองนะตู้ฟักไข่ันไม่น่าจะเกินพันวัตต์นะเอออันนี้ยาวที่ยาวเนี่ยสามสี่ร้อยวัตต์เออก็การหันก็หมุนปกติฮะนี่หลอดไฟข้างใน อ๋เสียบแล้วครับเสียบแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับเนี่ยอาจารย์ก็มาเสียบตรงนี้ได้เลยตู้พักไข่อาจารย์จะไปต่อตรงไหนก็แล้วแต่อา,า,าจารย์อาจารย์คดับดีครับอันนี้ชาลีเปิดไฟเนี่ยเสียบว่าะะข้างในติดหุดแล้วเดี๋ยวผมตามไปดูทีเดี๋ยวผมตามไปดูนะว่าสว่างขนาดไหนโอเคไปดูกันอ่าครับนี่หลอดไฟบ้านครับอ่าหลอดไฟเดิมของโรงเรียนครับ อ่านี่ฮะหลอดของเราครับเป็นหลอดสาหวัตต์นะ LED นะสาหวัตต์ก็ติดอยู่ห้าหลอดก็สว่างเพียงพอแล้วเทียบกับหลอดไฟเดิมของเขานะหลอดเขาเรี่อหลอดเล็กกว่าด้วยนะเราเนี่หลอดใหญ่เอเอาห้าหลอดก็พอแล้วนะใครงงห้าหลอดนะก็สว่างพอแล้วนะส่วนอาจารย์น่าจะ เออถ้าตู้ฟักไข่ก็นะต่อเสียบฟักมามุมนี้ได้นะมุมนี้ได้ฮนะอ่าโอเคนี่ฮะอ่ะโอเคครับนี่ก็เป็นการนำนะถือว่าเป็นการนำลมที่เออแค่จะไม่มีประโยชน์ที่เป่าไปนะฮะมาใช้ประโยชน์นครับผลิตไฟฟ้านะแล้วก็ป้อนไฟนะครับเข้าเข้าเออแบตเตอรี่เออเก็บไฟไว้ในแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็เข้า อินเวอร์เตอร์ไม่ใช้กับแสงสว่างในโรงเรือนนี้ได้ได้เลยฮะแทนไปบ้านเลยคือว่าก็จะได้ประหยัดไปนะฮะก็จะได้ประหยัดไปด้วยครับไก่งวงนี่เป็นฟาร,ร์มไก่งวงครับนะโอเคนะอันนี้ก็มาทำให้ดูนะทาให้ใครดูเออทาให้ดูเผื่อใครอยากจะทําตามนะเผื่อใครอยากจะทําตามได้เลยตั้งหันลมผลิตไฟฟ้าอ่านะ โดยใช้ลงอ e ีเวนะ็ะ24ชั่วโมงอยู่แล้วนะพ่นทิ้งเปล่าๆครับเอามาผลิตไฟฟ้าแล้วก็นําไฟนะั้นกลับมาใช้ในโรงเรือนได้ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างหรือตู้ฟักไข่ก็ตามนะครับวันนี้เป็นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ